โอ้ยจักรพานหนูซื้ออย่างคักซื้ออย่างแน่เนาะคุณเตียนเบิ่งเต็มไม้เต็มมือ
โอ้นานๆก็น้องอ๊อดจะได้ไปตลาดในคอนบุรีก็พี่ไง
โอ้ย
จักจะบ่นอะไรนักหนา ก็เพิ่งพาไปซื้อนี่แหละ พี่ก็บอกแล้วบอกน้องอ๊อดแล้วว่า ไม่ต้องซื้อแยกกันให้ซื้อด้วยกัน ให้ซื้อด้วยกันจะได้หารกัน
เอาถ้าซื้อน้ำกันมันก็ต้องหารกัน
อ่ะก็หารกันแล้ววะ หารกันปกตินะหารกันนะพี่แตนก็เสียเปรียบน้องอ๊อดอยู่แล้วก็
บอทหารกันน่ะหนูเสียเปรียบครูแตน โอ้ทหารกันน่ะหนูก็เสียเปรียบครูแตนบ่แม่นครูแตนเสียเปรียบหนูดอกหนูบ่ฮู้เลยซ้ำว่าหารแล้วน่ะเอาไปลงบัญชีหยังแน่ลงบัญชีทอใดลงตามความเป็นจริงบ่สู้
พี่จดเดี๋ยว พี่น่ะจดละเอียด
สู้หนูซื้อเองดีกว่า
ราคาของอะไรพี่จดละเอียดอยู่แล้ว น้องอ๊อดก็รู้ราคาอยู่แล้ว พี่ไม่คิดไม่โกงอยู่แล้ว แต่ว่าพี่น่ะ เห็นว่า โอ้ไม่ค่อยจะมีเงินทอนนั่นน่ะก็อุตส่าห์บอกว่ากินด้วยกันกินด้วยกันแล้วเงินเดือนก็เพิ่งออกน้องอ๊อดจะซื้ออะไรตะพึดตะพือ ซื้อก็ซื้อเกินตัวดู
ก็บ่อยากหารเนาะครับ
ทหารวันนี้น่ะ ก็แล้วแล้วเนี่ย พี่แตนจะกินได้สักกี่อย่างทหารน่ะ ก็ที่เหลือก็ส่วนใหญ่ก็น้องอ๊อดก็กินมากกว่าพี่อยู่แล้ว
บ่อยากหารเนาะ
โอ้ย นี่ล่ะ ก็บ่รู้ภาษาแบบนี้ล่ะ เวลาบอกอะไรก็บ่ฟัง เงินเพิ่งออกก็ใช้เอาใช้เอามันจะพองุ่มเดือนบ่ล่ะ ถึงสิ้นเดือนบ่ล่ะ เดี๋ยวก็จะมานั่งท่องว่าอีกกี่วันเงินเดือนจะออก
มื้อ มื้ออื่นเปิดเทอมแล้วครับบ่เป็นหยังเปิดเทอมแล้วยามแลงกินกับครูแตนประหยัด มื้อนี้หนูบ่อยากหาร แต่ก็ที่จริงมันก็ต้องหารเนาะมันค่อยประหยัดลงแล้วก็กินหลายๆเอา
ดูจักก็ซื้ออะไรนักหนา ซื้อแต่หนมหวานซื้ออะไรก็ไม่รู้ แทนที่จะซื้อของซื้อผักซื้อน้ำพริกเนี่ย เหมือนพี่นี่
กับมีผักมีน้ำพริกกันแหละหนูค่อยบ่หาร ก็หนูบ่ชอบอันนั้นครูแตนกินเนาะ
เอา มันก็ต้องกินผักกินน้ำพริกแหละน้องอ๊อดเอ้ย
เอา
ตามวัยของพี่
แล้วหนู ก็หนูบ่มักผักกับน้ำพริกกันแล้วให้หนูไปหารสู่หนู
โอ้ย
ถึงมันจะเงินหลายแน่จ่ายหลายแน่ก็ หนูซื้อคนเดียวก็ได้มื้อนี้
พี่ก็ได้แต่ของอร่อยอยู่ด้วยล่ะ
แต่ว่าเปิดเทอมแล้วตามเพจโซตายครูแตนก็ต้องหารขึ้นกับหนูคือเก่า ตามข้อตกลงเดิมนะครับเนาะ พอเปิดเทอมแล้วหนู เหลือน้อยนิดแล้วเด้เงินทอนน่ะ
ไม่รู้จักประหยัดตั้งแต่แรกๆชอบ ทำอะไรตามใจตัวเองสอนก็สอนแล้ว
ก็ครูแตนซื้อผักกับน้ำพริกเนาะ แล้วก็สิให้หนูไปหาร
โอ้ กลัวแต่จะเสียเปรียบ พี่อะยอมน้องอ๊อดทุกอย่างแล้ว
ยอมอิหยังซื้อผักกับน้ำพริกหนูบอกว่าให้ซื้อพะโล้ให้หนูแหน่เจ้ายังบ่ซื้อเนาะ ถ้าเจ้าซื้อพะโล้ถุงนั่นน่ะหนูยอมหาร
มันเป็นแต่มันไม่อยากให้กินแบบนั้นดูแล้ว
ก็หนูอยากกินพะโล้เนาะ ถ้าเจ้าซื้อพะโล้หนูหารแล้วแล้วหนูก็จะบ่ได้ออกเงินจากของหลายปานนี้ดอกครูเตียน
โอ้ยเมื่อยไปแล้วโอ้ย บอกอะไรสอนอะไรก็ ดื้อดื้อบอกให้ประหยัดก็ไม่ประหยัดซื้อตะพึดตะพืออยู่นั่นเลย